เย่เย่งวดนี้เนาะค่ะ ลับมุกดาหารสิเอาคืนให้ได้บ่ยอมค่ะบ่ยอมเพิ่นให้มาแล้วสามตัวสิว่าเป็นซิมกับบ่แม่นคล้ายๆว่าผีมาบอกเพิ่นเลยนะแม่จ้ะ
บ่ได้ระบุบ่
อ๋อครับ
มาซื้อเลยนะแม่
ครับเป็นเด็กผีบอกนะครับเนาะ
เป็นภูมิเป็นสิว่าผีมันก็บ่เชิงว่าเป็นผีนะแม่ค่ะ สูงกว่าผีแม่
อืม
จ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเจนงนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊หนงรับ
เจนง
จ้า
มุกดาหารนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ ลับมุกดาหาร โอ้ยขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ เด้อค่ะ งวดที่แล้วกะหลุดไปเนาะ
เข้าสิบเอ็ดงวดหลุดสองบ่
อัน หลุดสองงวด
สิบเอ็ดงวดติดหลุดสองนะคะคุณผู้ชม
แม่นจ้ะสองงวดติดเลยที่หลุดไปเนาะกะ
เฉียดอยู่ที่งวดก่อนก็ได้มามาถือทางอยู่ดิ
ค่ะ
เลขสูงอยู่
แม่นจ้ะ
ให้งวดก่อนเอามาเบิ่งก่อนเลยนี่บ่
งวดก่อนอยู่อันในกระเป๋า โอ้ยบ่แม่นน้องอันเอาได้จดไว้บ่จ้ะ
อืม
บ่ได้มานำครับ
อืมเอาบ่เป็นหยังแต่ว่า
โอ้ จ้ะบ่เป็นหยัง
เอางวดใหม่เดี๋ยวเนาะครับเนาะ
บ่เข้า
บ่เข้าเพราะว่าอั่นน้องให้เก้าวันหยังก็หกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเนาะมันออกเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเนาะ
เจ็ดแปดเก้า
หก
จ้ะเจ็ดมันออกเจ็ดแปดมันคันตัดสองตัวมันสิเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเจ็ดมันหลุดแต้มหนึ่งจ้ะ
เฉียด อืม อ่ะงวดที่
แต่ว่าก็ไกล
ผ่านมาก็หลุดก็คือตอนนี้คือสถิติเฮาคือหลุดสองงวดติด
หลุดสองงวดแล้ว
กะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอเพิ่นตามเพิ่นก็ให้ตามคือเก่า
จ้ะ
สำหรับ เอฟ ซี ที่รอ เอฟ ซี เพิ่นเคยได้สูกได้หมาน้ำลับมุกดาหารเนาะ
จ้ะ
มามื้อนี้ก็มาพ้อ
เพิ่นก็ได้มา นำหลายงวดอยู่ว่าเพิ่นว่าลับมุกดาหารน่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าอั่นงวดว่างหั้นนี่ก็เละหลายอยู่หนูก็
ทุ่มเพื่อนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าคิดว่าจะซื้อที่ดิน
แม่น
ชุดซื้อที่ดิน
ค่ะ เบิ่งดูงวดนี้สิบ่ทุ่มมันสิเป็นจั่งใด
สิเอาธรรมดา
สิเอาธรรมดาเอาเท่าในกระเป๋ามีนี่ล่ะปีนเบิดกระเป๋านี่ล่ะจ้ะแต่ว่าอั่นเพิ่นน่ะให้มาแล้วล่ะ
งาน อืม
งวดนี้เพิ่นให้มาสองหาง
ให้แต่สองตัวมาก่อนบ่
อันสะเพิ่นปล่อยเบิดเที่ยเดียวเลย
โอ้ย
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาเน้นให้โค้งสุดท้ายอยู่
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เร็วเนาะปกตินี่สิปล่อยสองโตวก่อนแล้วสามโตวมื้อนั้นมื้อนี้ก็จังว่าอีกที่
แม่น เพิ่นใจร้ายแหม
ขั้นเขียวว่าซั่น
คันคันแข้วเพิ่นใจร้ายเพิ่นว่าบ้าคือเป็นจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่ว่าหนูก็บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ต้องบ่ต้องอั่นไปเร่งเพิ่นเด้อเอื้อยอะนะบอกพี่สาวน่ะ
มันเป็น อืม
เอาตามที่เพิ่นให้มา มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันนี้วันที่สี่
นั่นแหล้วเพิ่นก็ไปนั่งเอาสามมื้อ
อืม
จ้าไปนั่งเอาสามมื้อแต่ว่างวดว่างหันน่ะน้องไปหาเพิ่นหรือเป็นนำไปหาเพิ่นบ่งวดนี้บ่ไป
ไปฮอดมุกดาหารอีหลีพุ่นบ่
<laughs> จ้า
ป๊าดไปเอาด้วยตนเองเลยน่ะ
แม่น
บ่ต้องโทรเอาคือเก่านั่นล่ะ
โทรเอาเนาะ
มันจั่งคิ้วมันจั่งแม่น
<laughs> โทรเอา
อืม
จ้าไปเบิ่งเพิ่นว่าก็คือเอาน้ำเอาหยังไปถวายเพิ่นน่ะแม่จ้า
โอ
เอาข้องไปให้เพิ่นเพราะว่าก็ได้โชคนำเพิ่นมาหลายงวดแล้วหั้นนะ
อืม
ก็ว่ามันงวดนี้ก็สิได้จังๆหั้นละว่าซั่นก็เลยไปหาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นขอเพิ่นไป เพิ่นก็คือเพิ่นให้โชคมาให้นงมาหลายงวดแล้วนงบ่ไปหาเพิ่นจักเที่ยมันก็บ่คือเนาะนงก็เลยเออขอไปให้เพิ่นรดน้ำมนต์ผูกแขนให้อีกหั้นนะ
อืม
บัดนี้
มันเป็นภาพบอกความหมายน่ะ
เป็นพระ
ลับมุกดาหารนึกว่าเป็นพี่สาวอิหยัง
แม่นจ้ะ พี่สาวเพิ่นไปเอาน้ำพระมา
โอ้
จ้ะ
อืมเข้าใจแล้วบัดนี้
ไปเอาน้ำหลวงปู่น้ำพระอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นเป็นแม่ออกค่ำอยู่หันนั่นนะ
อืม
จ้ะน้องน่ะบ่ได้ไปหาเพิ่นน่ะหลายอันมื้อแล้วหลายโดนปีแล้วเพราะว่าตาพัดน้าน้องเสียน้องก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเลย
จ้ะ
น้าน้าสาวนั่นแหมคือทางทางพู้นเพิ่นเอิ้นน้าสาวเนาะค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นแก้มือเนาะครับเนาะเพราะว่าหลุดมาสองงวดติด
จ้ะ จ้ะงวดนี้ก็แล้วแต่ผู้เชื่อเด้อจ้ะเด้อพิจารณาเบิ่งน้องกับก็คือคันมักนำก็จั่งค่อยตามเนาะแล้วแต่ดวงพร้อมเนาะค่ะแล้วแต่ดวงพร้อมเพื่องวดนี้เราก็บ่รู้ว่าสิเข้าจักโตสิสิเข้าสามโตหรือสองโตหรือว่าก็แล้วแต่ไหวพริบสิเฮ็ดเอาเนาะจ้ะนั่นล่ะ
ครับ
อ่ะ
เพิ่นให้มา
ได้ถามเพิ่นบ่ครับว่าที่ไปที่มาของเลขเพิ่นได้มาแต่ละงวดเพิ่นเอาแบบใดเอามาจากขันน้ำมนต์หรือว่าเพิ่นนั่งตั้งจิตอธิษฐานขอพรจังซี่ไหมครับ
ได้ เพิ่นนั่งนั่งนั่งสมาธิ
ครับ
อืม
จ้ะนั่งสมาธิอยู่ในป่าที่เพิ่นเข้าไปเอา
ครับ
แล้วบัดนี้ฝนตกฟ้าร้องยุงกัดจั่งซี้เพิ่นก็บ่ลุกเลยจ้ะภายสามมื้อ
ครับ
สามมื้อคันเช้าขึ้นเพิ่นก็ออกจากอั่นสมาธิอยู่หั้นนะบ่แม่นว่าสามมื้อควงเดะบ่แม่น
แสดงว่าเลขทุกโตต้องมีคนมากระซิบใส่หูเพิ่นแม่นบ่แบบนี้
เป็นน่าจะเป็นภูมิหรือเป็นผีในปราสาทน่ะแหมจ้ะ
จ้อย
ครับ
จ้ะที่มาบอกมาสื่อเพิ่น
อืมมาบอกมาซิม
แม่นค่ะ
บ่แม่นเด็กลอยมาแม่นบ่ครับ
อือสิว่าเป็นซิมก็บ่แม่นคล้ายคล้ายว่าผีมาบอกเพิ่นเลยน่ะแหมจ้ะ
บ่ได้ระบุบ่
อ๋อครับ
มาสื่อเลยน่ะแหม
ครับเป็นเด็กผีบอกนะครับเนาะ
เป็นภูมิเป็นสิว่าผีมันก็บ่เชิงว่าเป็นผีน่ะแหมค่ะสูงกว่าผีแหม
อืม
จ้ะ
สูงก็ผีก็เป็นเทวดา
จ้า
อืม
อ่ะ
เนี่ยเพิ่นว่าแบบนั้น
สำหรับงวดนี้แนวทางสามโตวเพิ่นให้มาจากชุดครับ
สองชุดจ้ะ
สองชุด
แม่น
สองโตวเหรอครับ
ตัวใดแน่ล่ะครับ
สองชุด ที่เพิ่นให้มาต้องเปิดก่อน
โอ้จดไว้อย่างดีเนาะครับเนาะยานลืมเนาะ
จดไว้แล้วน้องอ่างเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วนี่ สองชุดนี่มี สี่สามหนึ่ง
สามโตว
จ้ะสามตัว
สี่สามหนึ่ง
จ้ะ สองตัวเพิ่นสิมาให้ที่หลัง สี่สามหนึ่งหลักกะอีกหางหนึ่งสี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
แม่นจ้ะ มีเท่านี้จ้ะ
ครับสามตัวมีแค่นี้
แม่นจ้ะ
เพิ่นวงกลมให้บอครับอันสำหรับแนวทางสามตัว
วงกลมให้เบิดเลยจ้ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่น
เน้นทั้งสอง
เพิ่นสองสุดเนาะครับเนาะห้ามทิมห้ามปาเพิ่นว่าฮะ
แม่นจ้ะ
อ่ะสองตัวมีตัวไหนวะ
สองตัวไม่มีจ้ะล่อโค้งสุดท้าย
ไม่มี รอบโค้งสุดท้าย
อืมครับ
แม่นจ้ะ
ตัดเอาอยู่นี่ไปก่อนเนาะ
เอาตัดเอาอยู่นี่ไปก่อนอยากตัดสองตัวก็ตัดอยากเล่นสามตัว ก็ จัดสามตัว
อืมอยู่ในชุดนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เขารอชุดสองตัว
แม่นจ้ะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
อ่ะผู้ใดอยากตัดสองตัวให้ตัดเอาหางไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้หางมันนะครับจะเป็นสามหนึ่งกับหนึ่งแปดนะครับ
จ้ะ
เอาแต่ตัวท้าย
ครับ เดี๋ยวเราติดตามสองตัวอีกเนาะครับเนาะ
จ้ะถ้า เอฟ ซี อยากอันไปจับคู่เอาหกประตูก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้ออันน้องเอามาเป็นแนวทางให้
อืม
สิเน้นโค้งสุดท้ายอีกเที่ยนึง
ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
จ้ะ
อ่ะตัวเลขเลย
กับบ่หลายโตเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาบ่หลายนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่น้อง
พิษตั้งแต่คันเบิ้งดีๆก็คือเปลี่ยนแต่สามกับแปดเท่านั้น
ครับ
เอาทางนี้ก่อนเนาะจ้ะ
เออ
อ่ะลับมุกดาหารเด้อ เอฟ ซี
ลับมุกดาหารงวดนี้นะคะเด้อ
หน่อยๆหาง
กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นแนวทางลับมุกดาหารสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งแปด
ฟังนี่ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ เบิ่งแก้มขาวๆของจันจิลาไปก่อนแป๊บนึงนะครับ
สามหนึ่งกับหนึ่งแปด
เบิ่งกกหู
เบิ้งแขวเสน่ห์พร้อมบ่
ขาวขาวตะแกบโตแลปื้อปื้อ
ของแท้อีหยังเกาะ ของแท้อีหยังเกาะของแท้
ของแท้ต้องมีเขี้ยว
ของแท้ต้องมีเขี้ยว
จ้ะของแท้ต้องมีเที่ยว
อยู่ใส่เขียวยิ้มยิ้มยิ้มเอ้
นี่
ย
ของแท้ต้องมี
จ้ะ
อ่าเห็นแล้วของแท้
แค้ว
เอฟ ซี นะคะ เอาไม่กระดูบ่เห็นรอยยิ้มนะมหันนี
ยิ้มกว้างๆ
่
ยิ้มกว้างๆจ้ะเดี๋ยวจะถ่ายรูป
อยู่กลาง
โอเคค่ะ
เอางวดนี้ให้เฮงให้ปังๆเด้อจ้ะ
ว่าจะได้เกาะ
ให้เฮงๆปังๆงวดนี้
เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ
แม่น
เนาะ
จ้ะงวดนี้ ตัดเอาในนี่ล่ะ บ่ไกลเกินนี่
ค่ะ
แต่สองโตมันจะหายมาที่หลังเวนบอกครับ
จ้ะการ เอฟ ซี อันผู้เพิ่นสังเกตคันว่าเลขเพิ่นมักขึ้นมักลงกันแล้วแต่ที่พิจารณาเบิ่งเด้อแต่ว่าหนูอะสิเอาตัวตรงเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ครับ
สิเอาจนกว่าสิได้เนาะค่ะ จ้ะ
มาหอดแต่เด้อบาทนี้เด้อครับเด้อลับมุกดาหารนะครับสำหรับแนวทางสามตัวให้มาสองชุดนะครับ
จ้ะ